ขณะที่วันนี้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำทีมคณะผู้บริหารส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจากทุกสำนักกองร่วมกิจกรรม PRD CSR ลงพื้นที่กลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่ท่าเสาหรือบ้านปลาหมายเลข 9 อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโดยได้ทำกิจกรรมปลูกต้นโกงกางกิจกรรมปล่อยลูกปูม้าและร่วมทำซังประกอบบ้านปลาให้มีความแข็งแรงเป็นที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำถือเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรสัตว์น้ำของทะเลสาบสงขลา โดยจุดนี้มีการสร้างกฎเหล็กของชุมชนกำหนดห้ามจับ สัตว์น้ำทุกชนิดในระยะห่างฝั่ง 500 เมตรพร้อมมีการเฝ้าดูแลเฝ้าระวังทำประมงด้วยและที่มีการสร้างซังบ้านปลาเป็นสัญลักษณ์หมายเลข 9 รูปแบบเลขไทยก็เพราะว่าเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้กล่าวนะคะว่ากิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมกับชุมชนและอยากให้มีแนวทางการอนุรักษ์แบบนี้เกิดขึ้นกับทุกพื้นที่ทั้งนี้ในบทบาทของการทำงานของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีหน้าที่ในการสื่อสารบอกเล่าผ่านสื่อช่องทางต่างๆทั้งเรื่องของประเทศนโยบายรัฐบาลและการแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนซึ่งการได้ลงพื้นที่ไปยังพื้นที่จริงได้ลงมือทำก็จะทำให้มีการถ่ายทอดเรื่องราวออกไปมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราก็คุยกันว่านอกเหนือจากงานในหน้าที่ของเราที่จะต้องทำความเข้าใจสร้างการรับรู้เรื่องของประเทศเรื่องของนโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนเรื่องของ การใช้ชีวิตที่จะต้องดำรงอยู่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่บนพื้นฐานของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่ต่อสุน รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้พวกเราเนี่ยทำให้สังคมเกิดความตระหนักในเรื่องนี้ และก็ช่วยกันรักษาวันนี้เราอาจจะไม่เห็นผลมันมากมายนัก แต่ถ้าเราย้อนกลับไปสัก 20-30 ปีเราจะพบว่า ธรรมชาติสมัยก่อนมันดีกว่านี้มาก และถ้าเราปล่อยปละละเลยแบบนี้ต่อไปในอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้ามันก็จะยิ่งแย่ไปกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ทำเสียตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่สาย